โอ้ออกงานแล้วไปด้วยไปด้วย โอ้เสียงอะไรเงี้ยงอนเงี้ยงอนเลย โอ้ย มีแอร์ไหมนี่
ไม่มี
อ้าว ไม่มีแอร์ป่ะ
ใช่เช็ดจนขี้เกียจเช็ดแล้วพี่เอ้ย
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีแอร์มันฝุ่นมันเข้า
แอร์ไม่ยึด
มันเปิดปั๊บมันร้องเลยไหม
มันร้องเพราะอะไรล่ะ
น่าจะไอ้
สายพาน
ไม่น่าจะไอ้หน้าคมหน้าคาดคม
จริงเหรอ
ใช่
โม ขับงี้เลยนะ
ไปงี้แหละก่อน
เออเดี๋ยวหา
แต่รถมันก็จะสกปรกไง
เงินซ่อมก่อนเนาะ
เปลี่ยนยางไหม
อีไม่ต้องเปลี่ยนหรอก มันงานมันจะเสร็จแล้ว
อีกกี่วันครับผม ยังไม่ได้ถามแกเลย
ว่าใกล้เต็มแล้วเด็
นั่นเลยอีก น่าจะพรุ่งนี้มั้งวันหนึ่งมั้ง
บ่
ใช่ไหม
โอ้โหเบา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 
พี่ได้ถามแกไหม
ฮะ
พี่ได้ถามแกไหม
เมื่อกี้นะ
เนี่ยถามเกมเมื่อกี้
แกว่าก็ใกล้เต็มแล้วนะ ไม่รู้อ่ะ
น่าจะพรุ่งนี้แหละอีกวันหนึ่งกูไปเลย
นะ โอ
เพราะว่าไมโคร
้
น่าจะระดับมันเกินเนี่ยเห็นแกเกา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 ออกมา
เหรอ ไม่วิ่งเกียร์อะไรวะเนี่ย ฮะ
ปล่อยสามเลยเหรอ
อู้เร็วโคตรอู้อู้อู้เสียง อู้
ยังไม่ได้ดูไฟท้ายเลยนี่ไฟเลี้ยวอ่ะ
นี่
ทำเที่ยวก่อน
ได้กี่เที่ยวแล้ว
เที่ยวที่ห้า
ห้าละ โอ้ นี่ลองเกียร์ใหม่นะ เป็นไง
นืดนืด
ฮะ
นืดนืดยากหน่อยพี่
จริงเหรอ
ใช่
เจอหนืดแล้วเหรอ
เจอแล้ว
ฮะ
เจอแล้ว
ยากเลยอะ
ยากเหมือนแบบแรงมันหายไปเลย
เหรอ
ใช่ไปแบบพอมันแบบจากที่เกียร์เก่าใช่ไหม
อืม
มันพอมันรถมันหยุดอะแต่เราแบบใส่แล้วเราไปต่อได้อันนี้ไปต่อปั๊บ
อืม
ไม่รอด
เออดีแล้ว อยู่ดีแล้ว
ฮะดีแล้วนะเทเลยผมอะ
<laughs> เออแล้ว
เที่ยวเมื่อกี้ผมเทเลยแต่นั่นยืนดูแต่อีกตัวหนึ่งอะ
เออ
ทำอะไรวะเททิ้งเลยเนาะไปไม่ได้เลย ให้เราถ่ายด้านเอา
ถ้าไปได้ไม่รู้ใครจะพังอีก
ใส่เยอะด้วยเนาะ
ว้า
วันนี้รู้สึกใส่เยอะกว่าเมื่อวาน
เหรอ
ใช่ใส่เยอะ
งานลูกลัง
วันนี้หมดน้ำมันเยอะนะ
น้ำมันวันหนึ่งหมดกี่เที่ยวเนี่ยเมื่อวาน
เมื่อวานเติม1,100
หมดประมาณเท่าไหร่
หมดประมาณสัก1,500ไป
1,500
วันนี้เติมไป1,900 1,000 2,000เลยเหลือแค่นี้ ก็เมื่อเช้าผมเติมมาจากนั้น1,100เติมอยู่นี่1,100เหลืออยู่นี่1,100
อืม
แต่มันก็พอดีเลยเพราะว่าเขาก็วิ่งกันก็วันหนึ่งเขาก็ได้ประมาณ2,000หมดน้ำมันอ่ะประมาณ5-6 เที่ยว แต่เราน่าจะไหนวัยรุ่นมักจะยัง
ซื้ออะไร
กินลูกชิ้นกินข้าวไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวพี่ไม่เหลือไง
ใครนี่
เด็กน้อยมันอยากมาดู
รถไม่มีเอก็พากันมานั่งเนาะ
นี่พ่อเอาข้าวมาให้
โอ้ดู อะไรนี่ โอ้ดู ไม่มีงานทำหมดนี่
ไม่
โอ
ว่างมาก้ พนักงานส่งข้าว
อ๋อ มาขับรถนี่ พกคนงานมาเยอะแท้ไม่ใช่ไปขุดมันที่ไหนนี่ เออ
งานมันราคาเริ่มขึ้นนะแต่มันหมด มีแต่ของไอ้นุ่นแหละ
ไง ขาละ30 โลว่ะ
อยู่ไหม
30
พี่จับแล้วใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละ โอ้ไก่เด้ อันนี้5โอ้ได้อยู่7วันนี้ฮะ
หกแล้ว เอานี่ห้า
ฮะ
ห้าเจ็ดนะ
อันนี้
นี่ห้าแล้ว
5 6 7ได้อยู่เนี่ย
น้ำมันได้ไหมล่ะ
เอา
น้ำมันเหลือมาสัก
เติมมันเท่าไหร่แล้ว
2,000
2,000หมดแล้วนะ
ใช่มันหมดรวดเร็วจนมันไม่ได้เหยียบนะไปนี่เลยนี่
หมดเร็วแท้
น่าปล่อยไหลปล่อยอะไรด้วยนะนี่ ได้มันไม่ชัดหรอก
เขาวิ่งกันได้เงินเยอะแยะแล้วเราเพิ่งมาวิ่งอ่ะ
พี่เลยไม่ยอมชวน
ส่วนไรใครจะไปรู้
โอ้ยพี่มาถ่ายจนพี่ก็ไม่ยอมถามอ่ะ
ไม่กล้าถามเนาะ
เมื่อวานตอนนั้นมาดิแต่เพชร แต่แกไม่ถ่ายนี่แกถ่ายเซซุน
อ๋อตะเพชรนะ
นั่นแหละ
ดู เรียบร้อย ยางแล้ว
ยางแตกนี่เลยเหรอ
ไป ถอยไปเลยแล้ว
หว่าพี่มาประมาณเลยเนาะ
เออ
วู้เท่ดิ
ดีนะใกล้ร้านปะยาง ไม่รู้ว่ายังไงนะดูก่อน
ใส่มันยางให้เจ้าของไม้นอนเลย
ได้เรื่องเลยวะ โอ้
ตอนนี้ไอ้ร้านยางเมื่อกี้นี้โอ้ยเจ๋ว
<laughs> กู หมานเลย
หมานกูอีกแล้ว
เยอะแล้วพี่ เรายังชีบาย
ก็ดีเลย
ดีเลยกินข้าว
ข้าว ไม่ใช่ตังผมนะตังเขาน่ะนี่ ผมไม่มีตังค์มาจะบุกพี่ไม่ต้องมาด้วย
ไอ้โอ้ยร้านก็ปิดอีก
เขาไปก่อนด้วยลูกพี่เว้ย
ร้านก็ปิดอีกนู่นต้องไปนู่นนู่นนะ
ออกมาไม่ดี
ผ่านไปก่อน โอ้ยสวยแท้ นู่นอยู่นู่นนะ
มือตึ๊บ
โอ้
หนักพี่แน่นอนเลยเชื่อไหมนี่
สงสัยเนี่ยพวกเองเลยสามคนเนี่ยมาทำไมเนี่ย โอ้
มานานแล้วพี่
มันมาตั้งสองเที่ยวแล้ว
มันมีอยู่ร้านตรงนู้นเปิดอยู่ โอ้คลานไกลเลยทีนี้ เดี๋ยวถ้างานยาวน่าจะต้องเปลี่ยนแล้วดูงานก่อน
อันนี้พี่จะป่าดิ
ฮะ
พี่จะป่าดิ
ปะแล้วเนาะ
ป่า โอ้ย
เขามียางเปลี่ยนไหม
ไม่พี่ไม่สงสารคนขับนี่
อืม
มันกลัวดิ
ฮะ
มันกลัว ไม่ใช่ว่าไอ้บุ้มเนี่ย มันไม่เป็นไรไอ้บุ้มเนี่ยเอาไม่อยู่นี่เลย
อืม อืม
ช่วยเราวิ่งช่วยเราทรงตัวได้แล้วอะบุ้มมาเนี่ยโอ้
เอาถึงแล้ว
ตัวยางเราก็ไม่ดีเลย
เดี๋ยวดูสภาพยางก่อน
เดินหน้าเข้าไปเลยมั้ง
เอ็มจะยกขึ้นไหมพี่ดูนี่
ไม่รู้แล้ว
ขึ้น
ไป น่าจะยางของเสียพีนะนี่ โอ้บ้านกรวดเล่นหนักเลยนั่นนะ ยังไง ฮะ ถอยตูดป่ะ ได้คอนเทนต์เลย แต่ไม่อยากได้นะ โอ้มาทำงานอะไรมากันเยอะแยะนี่ใครจ่ายค่าแรงวะนี่ฮะ ใครจ่ายค่าแรงนี่
มา
โอ
เอาข้าวมา
้ เอากินก่อนนี่อะไรนี่ ลูกชิ้นเหรอ
พี่
ดู
มันมาอยู่
โอ้ ไม่ใช่เสียงปืนเนอะฟ้าร้องครับ โอ้ รถใครวะ
พี่ชาเจรุมด้วย
ฮะ
ประตูเมื่อกี้
นี่ดูกันนี่ดิ สองคานด้วย
อ๋อรถ ไอ้นี่มันจะเป็นพอไอ้นี่มันรับมาปั๊บตัวนี้มันจะช่วยหนุนไง ช่วยรับ
ไอตัวหลังมันช่วยรับ นี่ รถวิ่งไม้ครับเนี่ย สูบเดียว โอ้ ไม่เป็นไร ได้เงินมาเปลี่ยนยางอยู่มั้ง น่าจะพอได้อยู่มั้ง ทำเองอู้ โอ้ ฝั่งนี้ยังดู ใช่แหม เดี๋ยวรอช่างก่อนครับ เจอกันใหม่ เจอลูกชิ้นเน่าแล้วเนี่ย ไม่ไหว
เออแซ่บ
เจอกันใหม่ครับเดี๋ยวเขาปะ คันข้างในอยู่ เอา ไม่ได้ปะแล้วสรุป ร้านคิวเยอะนะครับไปที่อื่น
มาแล้ว
ไป คลานไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะรับได้หรือเปล่าเนี่ย